วิธีการซ่อมปั๊ม
อ่ะเอาเอาตัวนี้ออก
มาให้ดูนะครับมันจะมีบูทเห็นไหม มีบูทมีรูตรงนี้แหละแล้วก็จะมีซีลลูกยางนี่เขาตีบูทออกแล้วนี่ครับ จะมีบูทเห็นไหมเอาบูทออกเพื่อ ถอดสลักออกมันจะมีลูกปืนเนาะ อืม มีลูกปืนสองตัวครับตัวบนกับตัวล่าง ตัวล่าง นี่คือน้ำเขา นี่ครับ น้ำเข้าปั๊ม น้ำกับน้ำมันเห็นป่ะน้ำมันมันจะลอยอยู่น้ำอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีลูกยางบีบนี่ ลงเป็นเกร็ดความรู้ครับลงให้เบื้องหลายคลิปเนาะท่านพี่น้องผู้ชม ให้เบื้องเอา นี่สลักบูทรู นะครับ ของมันนึงตึงทืดเลยสองตัวนะครับ ทำการถอด แล้วมาเบิ่งตอนเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็คือจะย่ำสามกรอบกันตัวที่ดีที่สุดนี่ก็ออกมาแล้ว น้ำ
ออกตอนไหนไม่เห็นรู้ตัวเลย
ครับเห็นไหมจะมีซีลใช่ไหมครับนี่จะมีซีล ดึงออกมาเลย ซีลมันจะเข้าเพราะนี่ ซีลมันก็จะกรอบนะครับกรอบหรือว่าซีลหัวนี่เห็นว่าเป็นร่องเห็นป่ะ พวกทรายพวกอะไรเข้าแล้วก็น้ำก็จะเข้าพอซีลรั่วเนาะ
Uh-oh.
ลงให้เบิ่งหลายคลิปเป็นเกร็ดความรู้นะครับ อ่าบ่เล็กบ่น้อยดอกใหญ่เติบนะเป็นความรู้ที่ใหญ่เลยแหละนะ ตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมาอืมหลายปีสิบกว่าปีพี่น้องนี่ เมื่อเราลงลึกเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะดันน้ำ เออน้ำดันนี่น้ำมันจะดัน บีบลูกยางเพื่อจะกดให้น้ำมันมันหนาแน่นให้มันขึ้นไป ถ้ายิ่งลึกยิ่งอะไรลูกยางจะกดน้ำมัน ให้มันอิ่มตัวเพื่อที่ลูกปืนจะหมุนได้สะดวกสบายนะครับนะ อืมอันนี้ก็คือนี่แหละ ลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับจัดโปรไปก็หลายคลิปแล้วพี่น้องเนาะ ไปไล่ดูเอานะครับในคลิป เต็มคลิปย่อย ครับเอาสลักตีทั้งหลังตีหลังลูกปืน มันจะหลุดออกบล็อกออกมา
จับไหม
เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆลูกค้าก็โทรตามอีกแล้ว
มือกูนะ
น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอ่อลงขึ้นนะครับผมลงให้เพิ่นใส่ไป ก่อนเดี๋ยวผมจะเอา ปั๊มตัวที่ผมจัดโปรให้หลายๆชุดนั่นแหละมาลงให้เพิ่นเนาะ อืมนี่ก็ดูแลการซ่อม แต่ไม่ใช่งานผมหรอกนะครับ
Uh-oh.
อ่า งานเจ้าอื่นมาทำไว้นี่ถามว่าลุงจังหวัดไหนมาติดให้ลุง จังหวัดไหนโคราช
โคราช
อ่า แล้วก็ ตอนนี้ติดต่อ
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เลยก็เลยโทรหากันตภณโซลาร์เซลล์
ครับ
อ่าดูแลกันไปนะครับผม
มีน้ำมันน้ำมัน
ก็อันนี้ให้แกเอาตัวเก่าแกน่ะมาย้ำให้ใส่แล้วก็
เอ้ยมีน้ำมันอยู่เลย
ใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมติดงานตอนนี้ก็จะมาเฮ็ดให้เพื่อนใหม่เอาตัวใหม่มาใส่ให้ อ่าปั๊มที่ผมลงไปหลายคลิปมาแล้วนะจัดโปรไปหลายคลิป อ่ะกดติดตามกันพี่น้องอันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอาบ่แม่นเล็กน้อยแต่ใหญ่เติบที่บอกอ่าเห็นไหม เห็นไหมครับลูกปืน อืมเพราะน้ำเขาน้ำกับน้ำมันนะครับเข้าไปก็เฮ็ดให้อุปกรณ์ เกี่ยวกับ อ่าระบบกลไกต่างๆนี่เห็นไหม
อืมติดแล้วเนี่ย
ติดกึกเลยใช่ไหม
ติดแล้ว ติดแล้วอ่ะ
ติดแล้ว
อ่ะ
อ่ะแล้วเราเอาตัวดีทีนี้ถอดตัวนี้ยำใส่กัน
เรียบร้อย เรียบร้อย
อ่ะยำสามแล้วมาตอนเราลงนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้ง
มา
ตอนน้ำไหลตอนนี้ก็คืออืม
ตอนน้ำแตกตอนน้ำแตกรอดูตอนน้ำแตก
ก็คือเอ่อหนึ่งละฝ้าลงกองมัน พังนะครับเพราะว่า เขาเอาสาย สายกาวของปั๊มเนี่ยสายที่สีเขียวๆส้มๆเนี่ยมาลงมาลงมาลงเป็นกันไฟลุงเนาะ เออ บ่รู้เพิ่น เอาสูตรแต่ใดมานะครับ <laughs> ไปคิดสูตรมาแต่ใดเพราะว่าสายนี่นะครับจังใดปั๊มมันก็ลงน้ำไปแล้วนะครับต้องไป ติดกันฟ้าผ่าที่สายแผงนะที่ผมลงให้หลายคลิปต้องไปติดที่สายแผงนะครับมันจะปลอดภัยที่สุดเพราะแผงเป็นอันดับแรกนะครับ ที่ฟ้าเห็นเวลาฝนตกฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องคือแผงเป็นตัวรับอันดับแรกรับไฟนะครับ เพราะฉะนั้นดึงสายแผงนะครับมาตอกลงดินเลยดึงต่อโครงแผงนั่นแหละเขามีดินกาวเป็นสัญลักษณ์อยู่ มาลงครับ อ่ะ ต่อไปเป็นการ หยาดน้ำ <laughs> เทน้ำมันระวังน้ำลงเด้อ
จบลงมาเลย
สองอันมาร่วมกันนะคัดเอาแต่น้ำมันนะครับ
บอกดูก่อนดูก่อนก่อน
เอาจนล้นไปแล้ว
ดูก่อนดูน้ำมันดูน้ำมันก่อน
เนี่ยเหลือเหลือ
เอาหน่อยได้
เหลือน้ำนิดนึงเอาเหลือประมาณ
ได้หน่อยได้หน่อย
ได้เยอะอยู่ ระวัง
บอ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 เพื่อเลย
อย่าไปเทแห้งไปนั่นไปเนาะ โอ้ย
เอาละ
เอาอีกมันเหลืออีกเยอะ มันไม่เต็มนะมันเอาแค่พอนี้เอาหมดนั่นแหละเพราะว่านี่สองอันมารวมกันใช่ไหมล่ะ มันก็ได้เอาแค่น้ำมันมันเดี๋ยวน้ำมันจะขาวๆแล้ว
แต่แค่นี้แหละ
เอาพอเอาลูกยางใส่
อันตรายแล้ว
แน่นเปียดเลยป่ะนี่พูด
เช็ดให้หน่อย
แล้วก็ประกอบลูกยางก็ใส่ตัวดันลูกยางแล้วก็ใส่ขอล็อกนะครับ เรียกกิบล็อกกิบล็อกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันพี่น้องเอ้ย นะ
จวดจ
การประกอบปั๊ม
วด
ใช้ไปก่อน
Uh-oh.
ทำการใส่ นะครับ จะลอง พี่น้องหมุนให้มันแหลมๆแล้วมองมือไปโดนแผงเลย ใหม่มือเลย ก็ถามว่าใส่ได้โดนบ่พี่น้องก็หลายเดือนเพราะเรา เอาตัวที่ดีมาย่ำใส่กันนะ มารวมร่างใส่เป็นร่างเดียว แต่ว่าผมจะเปลี่ยนให้เพิ่น ตัวใหม่นะครับเอาปั๊มที่ผม ไม่มีรูไม่มีอะไรแหละอ่ะยังไง มาบอกยี่ห้อแต่คนต้องไปติดตามเบิ่งเอาในคลิปเนาะ อืมมีหลายรูปแบบ แนะนำเป็นเกร็ดความรู้ครับเล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่ว่าผมก็เคยลื้อให้เบิ่งหลายรอบไปติดตามในคลิปครับผมมีหลายคลิปแล้วครับพี่น้อง อ่ะเบรกเกอร์ขึ้น
Uh-oh.
มิเตอร์มา บังกล้อง ลบกระโดดลบกระโดดลบเอาแล้วพี่น้องทีนี้ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะตัดเลยนะอ่าเดี๋ยวนะดู ตั้งตรงๆตั้ง ตั้งตรงๆตั้งตรงๆอืมนิ่มเลยใช่ไหมเออ นะต้องหมุนไปสักพัก ขอให้เพิ่นใส่ไปก่อนน่ะ <coughs> มันถ้าไม่มีน้ำมันก็ขึ้น พี สี่สิบแปด แต่บางตัวอ่าขึ้นแล้วเห็นไหม อ่าบางตัวก็จะไม่ตัดนะถ้าแบบเป็นตัวแรงสูงๆนะครับเพราะว่าแรงดันสูงใช่ไหมตัดแล้ว อ่านะครับเราจะเทสอีกรอบ จริงๆถ้ามันอยู่ในน้ำปุ๊บน้ำขึ้นมามันสิใช้เวลามันครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะ อ่ะเดี๋ยวสั่ง อ่าโชว์กล้ามจังหน่อยถือถือยงยงไว้จังซี่ได้กำลังมันบ่ <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับเราจะ reset ก่อน ลองอีกรอบก่อนจะลงอ่า ก่อนจะลงบ่อนะครับอ่าให้น้องดูนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมไปใส่กันเอาถ้ามีปั๊มถ้ามีลูกปุ้งลูกปืนก็จะหาเบอร์ยากได้ดอกถ้าเอาไปเทียบเอาพอได้อยู่นะ นอกจากเราซื้ออะไรของมันเลย อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้มันหยุดก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้มันตัดเลย ตามระบบนะครับรูปแบบ เมื่อยประสัง อ่ะ พี สี่แปดโอเคอ่ะปิดอ่ะเดี๋ยวเรามาลงบ่อแล้วก็ไหลน้ำจวดอ่ะครับผม เอานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อตามสายคือเก่า อ่ะนะครับนี่ที่เขามาติดตั้งให้ไว้เบรกเกอร์ผมก็ใส่เบรกเกอร์แล้วก็ลงกันฟ้าฟ้าให้เพิ่นเพิ่นพร้อมเนาะ อ่ะ
Uh-oh.
อ่ะก็สิเฮ็ดแล้วพี่น้อง แดดบ่ทันออกนี่หมุนแล้วนะ อืมฟังเสียง ต่อท่อเรียบร้อย ไปดูน้ำกัน อ่ะนี่นะครับ แดดเขาเมฆนะครับฟ้าก็ห้องมาแล้วตึมตึมตึมเลยพี่น้อง นี่ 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 เบิ่ง ตะเวนเขาเมฆบางเบิดเฮ็ดโดน อ่ะ ครับกระไรลงกันฟ้าพายเพิ่นพร้อมนี่ โครงแผงนะครับยิงที่โครงแผงเลยนี่ เนาะ นี่นะครับน็อตสร้างผมบักใหญ่เลย อ่ะ นี่ก็บ่ได้ใส่คู่ปตาไปก่อนแล้ว ก็ติดตั้ง อ่าเป็นไงลุง
อ่า
โอเคบ่
โอเคโอเค
โอเคโอเคบ่ต้องใส่คู่อ่าคู่ปตาสูบเลยเนาะประหยัดขนาดน้ำไปนี่นะขนาดเออแดดบดนะครับยังไหล ไฟได้ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคเอา
ขอบคุณหลายๆ
ครับเก็บงาน
ตอนตอนมาติดใหม่เขาเอาติดไอ้
รับทรัพย์กลับบ้านค่าน้ำมัน ครับผม <laughs>